Activate Blippi Station! It's time, get up and shout. I wonder what we'll learn about Blippi Wonders!
ว้าว <laughs> นั่นอะไรนะ ใช่แล้วดีโบ ฉันคิดว่าเขาน่าจะกำลังจัดพิธีเตรียมฉลองวันแห่งผู้ล่วงลับ อืม ฉันสงสัยจังว่าเขาเฉลิมฉลองวันแห่งผู้ล่วงลับกันยังไง เป็นความคิดที่ดี ไปถามเขาเพื่อหาคำตอบกัน เฮ้ยฉันชื่อบลิปปี้ และนี่คือดีโบ
โอ้หวัดดี ฉันปาโก้
ปาโก้ นายมาทำอะไรที่นี่
ฉันกำลังจัดโต๊ะบูชาอยู่นะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีเฉลิมฉลองของชาวเม็กซิกันเพื่อระลึกถึงคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไป แต่ฉันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอะ
อะไรเหรอ
ฉันจำอะไรเกี่ยวกับคุณทวดโรซ่าไม่ได้เลยนะ ฉันต้องรู้ว่าท่านชอบอะไรบ้าง เพื่อจะจัดเตรียมให้ท่านได้ถูกต้องนะ
ความคิดเข้าท่าดีโบ เราย้อนเวลากลับไปถามท่านทวดโรซ่าของนายก็ได้ ตามเรามาเลย ฉันจะต้องติดปีก
ติดตั้งปีกเรียบร้อย
เปิดการใช้งาน Blippi Station ย้อนเวลาสู่อดีต ว้าว เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ขอต้อนรับสู่เม็กซิโก
โว้วคุณทวดโรซ่าใช่ไหม
ว้าว
ใช
ครับ
่
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าปาโก้ เป็นเหลนของคุณทวดจากอนาคตครับ
โอ้ โอล่าเรนลัก แล้วเพื่อนๆเป็นใครกันบ้าง
นี่บลิปปี้และดีโบครับ
สวัสดีครับ
อืมอืมโอล่ามาทำอะไรกันที่นี่ อย่าบอกนะว่าจัดแท่นบูชาให้ฉันไม่ถูกนะ
เออ
ใช่ เขาจัดไม่ถูก
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูของโปรดของฉัน มาเลย สิ่งแรกที่โปรดปรานคือซิ่งมอเตอร์ไซค์ เร็วจีวิ่ง
<laughs> ว้าว คุณขับเร็วจริงๆ
ของโปรดอย่างที่สองของฉันคือส้มจ้ะ มันทั้งฉ่ำและหวานด้วย อืม อืม
<laughs> ใช่
ไม่นะ
เราทำน้ำส้มคั้นได้ <laughs>
<laughs> ตามฉันมา โอเค ของโปรดอย่างที่สามของฉันคือ เสียงดนตรี
ผมชอบดนตรีมาก
ถ้างั้นมาเต้นด้วยกัน เย้วู้
<laughs> เย้
<laughs> วู้
<laughs> ขอบใจนะบลิปปี้ที่ช่วยให้ฉันได้รู้เรื่องราวของคุณทวดโรซ่านะ
ยินดีเสมอเลยปาโก้ และฉันได้คำตอบสำหรับคำถามแล้ว การเฉลิมฉลองวันแห่งผู้ล่วงลับนั้น เราจะจัดโต๊ะบูชาด้วยอาหารและสิ่งของเครื่องใช้ของโปรดเอาไว้ต้อนรับวิญญาณบุคคลอันเป็นที่รัก อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ ลาก่อนปาโก้
ลาก่อนบลิปปี้